จะเป็นการติวสอบคณิตเพิ่มเติมนะคะ อันแรกที่เราจะเจอเลยนะ เราจะต้องเจอแน่นอนนะคะว่าอะไรคือประพจน์ อะไรไม่ใช่ประพจน์ อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ประพจน์คืออะไร ประพจน์คือตรงนี้เลยค่ะ ข้อความแรกเลยที่ครูเน้นไว้ให้นะ ประพจน์นี่เลย คือประโยคข้อความนะคะ ที่ให้ค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จเท่านั้น คือหนูอ่านแล้วหนูสามารถตอบได้ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ อันนี้คือประพจน์ แต่ถ้าไม่ใช่ประพจน์ คือหนูอ่านเสร็จ เช่นมันเป็นประโยคคำถาม ฉันสวยไหม อะไรประมาณนี้ ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้องหรือคำอุทาน พวกนี้อ่านแล้วไม่ได้ค่าความจริงอะไร ยกตัวอย่างเช่น ฉันสวยที่สุด ข้อนี้เป็นประพจน์ไหมคะ ไม่เป็นค่ะ ไหมอ่านแล้วไม่ได้ค่าความจริงอะไรเลย เมืองไทยมี 76 จังหวัด อันนี้เป็นประพจน์ค่ะ มันจะต้องให้ค่าความจริงไม่เป็นจริงก็เป็นเท็จ ยังไงก็เป็นประพจน์ วันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ ใช่ค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์จริงไหม ไม่จริง มีค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะนั้นเป็นประพจน์ค่ะ ผ่านนะคะ ประพจน์ ข้อ 2 ประพจน์ต่อไปนี้ ให้ค่าความจริงเป็นอะไร ในช้อยมันก็จะมีแบบ มันจะชอบถามว่าถูกต้องไหม ให้ค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เพราะนั้นหนูก็จะต้องใช้ความรู้ที่มีนะคะ ไปหาคำตอบให้เจอ อย่างตัวอย่างที่1เนาะ ตัวอย่างที่1 5ลบ2ไม่เท่ากับ6 อันนี้หนูต้องมาดู5ลบ2ไม่เท่ากับ6จริงหรือเท็จค่ะ5ลบ2เราได้เท่าไหร่3ไม่เท่ากับ6อันนี้เป็นจริงค่ะ ถูกเชื่อมด้วยเครื่องหมายและ4เป็นจำนวนคู่จริงหรือเท็จ จริงค่ะ เพราะนั้นจริงและจริงค่านี้ออกมาเป็นจริงค่ะ ต่อไปข้อ2อะไรนี่ อาจจะโดนหายไปนะคะถ้า10คูณ2เท่ากับ13บวก7อันนี้จริงหรือเท็จ10คูณ2เป็น20 13บวก7เป็น20อันนี้จริงค่ะ ถูกเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนาะ ถ้าแล้ว2บวก6ไม่เท่ากับ10คูณ2 2บวก6ได้8อันนี้ก็จริงค่ะ จริงและจริงออกมาเป็นจริงค่ะ ต่อไป อุ๊ย อะไรอะ อะไรหายไปเนี่ย พายเป็นจำนวนตรรกยะ พายเป็นจำนวนตรรกยะจริงหรือเท็จ เป็นเท็จค่ะ เพราะจริงๆ ค่าพายเป็นจำนวนอะไร พายเป็นอตรรกยะค่ะ หรืออีกอันหนึ่งที่เรารู้พายเป็นทศนิยมอะไร ซ้ำหรือไม่ซ้ำลูก พายเป็นทศนิยมไม่ซ้ำ จำเอาไว้ได้ใช้แน่นะคะ จำไว้เนาะครูฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับอันนี้ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่3นะคะ มีแน่เจอแน่เขาแทนประพจน์ PQ R มาให้ อันนี้ต้องใช้ความรู้รอบตัวด้วย อย่างข้อนี้หนูก็ต้องแปลงก่อน P แทนกบ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ครึ่งบกครึ่งน้ำ ครึ่งน้ำครึ่งบก ก็ถูกต้องนะคะ มันเหมือนกัน เป็นจริงค่ะอันนี้Q แทนนกอาศัยอยู่ในน้ำ นกมันอาศัยอยู่ในน้ำไหมคะ นกทุกชนิด ไม่จริงค่ะ บางคนบอกนกเป็นน้ำก็ใช่ แต่ว่ามันบอกว่านกเติมคำว่านกทุกชนิดก็ได้ เนาะ อาศัยน้ำก็เป็นเท็จนะ R แทน4บวก2เท่ากับลบ2นี้จริงหรือเท็จ จริงค่ะ เขาให้เอาค่าตรงนี้ไปหาค่าความจริงของประพจน์ มันก็จะมีช้อยให้หนูเลือก หนูก็ต้องเอาค่าความจริง P Q R ที่หนูได้ไปแทนค่า ก็ไม่ยาก เริ่มจาก P P เป็นจริงแทนไปเลย Q Q เป็นเท็จแต่ not Q จึงเป็นจริงนะคะ R R เป็นอะไร R เป็นจริง ก็ทำในวงเล็บก่อน จริงและจริงออกมาจริงค่ะ จริงถ้าแล้วจริงก็ออกมาจริง เพราะนั้นอันนี้มีค่าความจริงเป็นจริงเนาะ ต่อไป R R ออกมาเป็นจริง not R เป็นเท็จค่ะ P P เป็นจริงค่ะ Q Q เป็นเท็จค่ะ เชื่อมโยงเลยค่ะ เท็จและจริงออกมาเป็นเท็จค่ะ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จออกมาเป็นจริงค่ะ โจทย์อาจจะถามว่าค่าประพจน์ไหนเนี่ยมีค่าความจริง หรือประพจน์ไหนมีค่าความจริงเป็นเท็จอะไรเงี้ย หนูก็ต้องลองอ่านโจทย์นะ แต่ครูย้ำนะคะ นักเรียนลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับจระเข้ว่าจระเข้เป็นสัตว์ประเภทไหน แล้วก็ไส้เดือนด้วย ไปดูดิ ไส้เดือนเป็นสัตว์ประเภทไหน อยู่ที่ไหนอาศัยอยู่ยังไงนะคะ มีได้ใช้แน่นอนนะคะ ผ่านนะคะ ต่อไปนิเสธค่ะ นิเสธมันจะมีประโยคมาให้ ให้หานิเสธ เวลาเรานิเสธถูกไหม เราจะนิเสธไปที่คำว่าเป็นกับไม่เป็นถูกปะ อย่างเช่นอันเนี้ย 2เป็น เพราะนั้นนิเสธของมันคือ2ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นจำนวนอะไร ไม่เป็นจำนวนนับ กับอีกอันที่มันจะนิเสธก็คือจะนิเสธคำว่าและ จะและกลายเป็นหรือจากหรือกลายเป็นและ -5เป็นจำนวนจริง นิเสธไปก็จะกลายเป็น-5ไม่เป็นค่ะ เห็นไหม มันจะนิเสธคำว่าเป็นตรงนี้เนาะ ผ่านนิเสธนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ กำหนดให้ PQR มีค่าประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง เป็นเท็จ เป็นจริงตามลำดับ เป็นจริงก็ทดไว้ก่อน เป็นอะไรนะ เท็จ แล้วก็เป็นจริงตามลำดับ จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ตอบว่าประพจน์ใดเป็นจริง ประพจน์ใดเป็นเท็จก็ต้องหาก่อน เหมือนข้อเมื่อกี้คล้ายๆกันเลย ก็ให้ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ not Q ก็ต้องเป็นจริง R เป็นจริง not อันนี้ก็ต้องเป็น not R ต้องเป็นเท็จหาในวงเล็บก่อน จริงและจริงออกมาจริงค่ะ ถ้าจริงแล้วเท็จออกมาเป็นเท็จค่ะ ต่อไปอันนี้มั่ง not P P เป็นจริง not P จึงเป็นเท็จค่ะ Q อันนี้หมายความว่านิเสธในวงเล็บนะ ต้องหาในวงเล็บก่อน Q Q เป็นอะไร Q เป็นเท็จ R R เป็นจริง หนูต้องหาในวงเล็บก่อน ถูกไหม หาในวงเล็บ จริงหรือเท็จ ออกมาเป็นจริง ถูกปะ แต่มีนิเสธหน้าวงเล็บ หมายความว่าค่าจากจริงต้องกลายเป็นเท็จ แล้วค่อยเชื่อมตัวนี้กับตัวนี้ด้วยทั้งหายก็ต่อเมื่อ ถูกไหม เท็จก็ต่อเมื่อเท็จออกมาเป็นจริงค่ะ ดังนั้นเขาถามว่าอะไรเป็นจริงเป็นเท็จก็บอกเลย อันนี้เป็นอะไร เป็นเท็จ ถูกไหม อันนี้เป็นจริงนะคะ แน่นอนว่าข้อสอบเป็นช้อยมันก็จะให้หนูหาประพจน์เยอะ มันก็อาจจะถามว่าอันไหนเป็นจริงเป็นเท็จนะคะ ถ้าหนูมีความรู้ตรงนี้หนูก็จะไปทำข้อสอบได้เนาะ อะไรเนี่ย ครูไปโดนอะไรหายไปเนี่ย ถ้าปะ ถ้า น่าจะทำว่าถ้า P Q เป็นเท็จ ข้อนี้บอกว่าถ้า P แล้ว Q เป็นเท็จ และ R และ not Q เป็นจริง จงหาค่าความจริงของ P Q R มันให้คิดย้อนกลับ นักเรียนดู ครูถามว่าถ้าแล้วอ่ะ ถ้าแล้ว โอ้ย ขอใช้สีน้ำเงินนะ ถ้าแล้วอ่ะนักเรียน ถ้าแล้วมีกรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นเท็จ คือถ้าจริงแล้วเท็จ มันจะออกมาเป็นเท็จ ดังนั้นจากประพจน์นี้หนูได้เลยค่ะว่า P ต้องเป็นจริง Q ต้องเป็นเท็จ ถูกปะ พอได้ตรงนี้ส่งต่อมาถึงประพจน์นี้ หนูรู้แล้วว่า Q ต้องเป็นเท็จ แต่นี้ not Q ดังนั้น not Q ต้องเป็นอะไร not Q ต้องเป็นจริง ดังนั้นจริงจะออกมาเป็นจริงข้างหน้าต้องเป็นจริง เพราะมันเป็นเครื่องหมายและ และมีกรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นจริง คือจริงและจริงถึงจะออกมาเป็นจริง ถูกไหม ดังนั้นจากอันนี้ได้มาออกมาเป็นจริงตามที่โจทย์ต้องการแล้ว ก็ได้เลยว่า R ก็ออกมาเป็นอะไรด้วย จริง Q ก็ออกมาเป็นเท็จตามนี้ที่เรากำหนดมา เพราะฉะนั้นหนูหาค่าความจริงได้แล้วค่ะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริงนะคะ มีแน่นอนนะคะ แต่โจทย์มันก็จะไม่ได้แบบนี้ 100% มันก็จะแต่มันใช้ความรู้เรื่องนี้มาช่วยหาคำตอบ ซึ่งเราเรียนมาหมดแล้วค่ะ ในแบบฝึกหัดครูแค่คัดมาให้เรา ต่อไปการสร้างตารางค่าความจริงค่ะ มันให้หนูสร้าง มันอาจจะไม่ได้ให้หนูสร้างทั้งหมด แต่มันจะเว้นช่องไว้ หายไปให้หนูเติมคำตอบ ดังนั้นหนูควรมีความรู้เรื่องการสร้างตารางค่าความจริง หนูถึงจะทำข้อสอบตรงนี้ได้ เราไปสร้างตารางค่าความจริงกันค่ะ อันนี้ครู เนาะ แน่นอนมี PQ เราก็ต้องใช้ P กับ Q ค่ะ P Q ต้องใช้แน่ ใช้อะไรอีก not Q นิเศษมีตัวเดียว not Q ถูกไหมคะ แล้วก็ P หรือ not Q ถูกไหม แล้วก็ P ถ้าแล้ว Q แล้วก็สุดท้ายเลยประพจน์รวม ครูก็หา ไม่ยากค่ะนักเรียน ก็ใส่ไปเลยประพจน์แรกคือ P Q มีแค่ P กับ Q ถูกไหม แล้วก็ not Q ที่ต้องใช้ ถูกไหมคะ แล้วก็ P หรือ not Q ที่เราต้องใช้ แล้วก็ในวงเล็บ เล็กอันที่2คือ P ก็ต่อเมื่อ Q สุดท้ายเราเอาทุกอันมาเชื่อมกัน เนาะ มันมีแค่ P กับ Q เพราะนั้นมี P กับ Q ก็จะเป็น2กำลัง2เพราะนั้นตารางค่าความจริงจะมี4กรณี ก็จะเป็นจริง จริง เท็จ เท็จ ถูกไหมคะ Q สับครึ่งเป็นจริง เท็จ จริง เท็จค่ะ not Q ตรงข้ามกับ Q เพราะนั้น Q เป็นจริง not Q เป็นเท็จ เป็นจริง เป็นเท็จ และก็เป็นจริงค่ะ ทีนี้เรามาเชื่อมประพจน์กันด้วย เครื่องหมายอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะ อันแรกเนาะ เราเชื่อม P ค่ะ กับ not Q ด้วยเครื่องหมายหรือ เพราะนั้น จริงหรือเท็จออกมาเป็น อะไร จริงหรือเท็จออกมาเป็น จริงค่ะ ต่อไปกรณีของจริงหรือจริงออกมาเป็นจริง เท็จหรือเท็จออกมาเป็นเท็จ เท็จหรือจริงออกมาเป็นจริงค่ะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปถ้า P และ Q ค่ะ เปลี่ยนสีเนาะ เป็นสีส้มก็ได้ ถ้า P และ Q เราจะมองนี้1ก็ต่อเมื่อนี่นะ ครูดูผิด ก็ต่อเมื่อ เพราะนั้นจริงก็ต่อเมื่อจริงออกมาเป็นจริงเนาะ อันนี้หนูต้องจำให้ได้นะคะ จริงก็ต่อเมื่อเท็จออกมาเป็นเท็จค่ะ เท็จก็ต่อเมื่อจริงออกมาเป็นเท็จ และเท็จก็ต่อเมื่อเท็จออกมาเป็นจริงค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้2อันนี้เชื่อมกันใช่ไหมคะ เราจะใช้2อันนี้ กับอันนี้เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะคะ ถ้าจริงแล้วจริงออกมาเป็นจริง ถ้าจริงแล้วเท็จออกมาเป็นเท็จ ถ้าเท็จแล้วเท็จออกมาเป็นจริง ถ้าจริงแล้วจริงออกมาเป็นเท็จ ทีนี้ อ้าว แล้วมันจะถามอะไร คือมันจะหายไป สมมุติมันอาจจะถามว่า อ้าว จง ครูเติมให้นะ จงเติม คำตอบ ของ ประพจน์ จงเติมค่าความจริง คำตอบค่าความจริง ของประพจน์ สมมุติประพจน์ P ก็ต่อเมื่อ Q อ่ะนักเรียนก็ต้องไปดูอ๋อ P ก็ต่อเมื่อ Q คืออะไร ก็คือตรงนี้ถูกปะนักเรียนก็หา choice ที่มันเป็นจริง เท็จ เท็จ จริงแบบนี้นะคะ ซึ่งครูก็ไม่รู้ว่ามันจะหาอะไรเนาะ ก็ต้องสร้างตารางค่าความจริงให้เป็นนะคะ ผ่านค่ะ ต่อไปประพจน์ที่สมมูลเรื่องสุดท้ายแล้วเราไปไวมาก ข้อ2มีแค่10ข้อ ครูคิดว่านักเรียนก็ทำได้นะคะ ประพจน์ที่สมมูลก็แน่นอนมันจะให้ประพจน์มา ให้หาว่าสมมูลกันไหม แต่มันอาจจะถามว่าข้อใดจริง ข้อใดเท็จ ข้อใดสมมูล แต่เราก็ต้องใช้ความรู้ที่มี ทีนี้อันนี้นักเรียนต้องจำนิดนึงนะคะ มันจะมีเครื่องหมายก็ต่อเมื่อที่นักเรียนต้องจำนะคะ ต้องจำนะ ก็ต่อเมื่อ P ก็ต่อเมื่อ Q ค่ะ มันจะสมมูลกับแบบนี้เลยค่ะ มันจะสมมูลกับ P ถ้าแล้ว Q และ Q ถ้าแล้ว P อันนี้คือสูตรนะคะ จำสูตร ซึ่งข้อ1มันตรงกับสูตรเลย เพราะฉะนั้นสมมูลกันไหมคะ สมมูลกันค่ะ แต่ถ้าเกิดมันมีนิเสธสมมุติมันแบบอย่างนี้ ปึ้ง ปึ้ง นิเสธเข้าไป สิ่งที่หนูต้องทำก็คือ หนูจะต้องแปลงก่อน ถูกไหมหนูจะต้องแปลงมันก่อนไม่สิ ครูขอทำมันอาจจะสมมูลกันแต่เราลองทำซิ ถ้าเป็นอย่างนี้ครูก็จะเปลี่ยนมันก่อนนะคะ ครูก็จะขอเปลี่ยนมันก่อนให้เป็นเครื่องหมายถ้าแล้วให้หมด เปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้ก่อนเนาะก็คืออันนี้มาจากไหน มาจากสูตรนี่เองนะคะ มาจากสูตรตรงนี้นะ แต่เราก็แบบลองทำดูหน่อยนะ เราจะมองหน้าไปหลังสมมูลกับ not หน้าหรือหลังถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้หน้าของเราคือ P not หน้าก็จะกลายเป็น not P เปลี่ยนท่าแล้วเนาะ หรือหลังของเราเปลี่ยนแล้ว และอันนี้ค่ะ Q Q คือหน้าก็จะกลายเป็น not หน้าหรือหลังคือ P เหมือนเดิม เสร็จแล้วติดไว้อย่างนี้ อันนี้ฝั่งนี้มาทำมั่งนะคะ เหมือนกันเราจะมองเป็นหน้าไปหลังสมมูลกับ not หน้าก็จะกลายเป็น not อะไรคะ not P ถูกไหม หรือหลังก็คือ Q ได้แหละ เครื่องหมายนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็ Q ก็จะเปลี่ยนเป็น not หน้าก็คือ not Q หรือหลังก็คือ P เพราะนั้นหนูเปรียบเทียบเลย 2 อันนี้สมมูลกันไหมคะ ก็คือมันมีสูตรอยู่แล้ว แต่จริงๆมันก็คือสมมูลกัน แต่ครูจะบอกว่าระวังถ้าเกิดมันมีนิเสธมาด้วย สมมุติมันมีนิเสธมาตรงนี้ นักเรียนก็ต้องแปลงให้เป็นตัวนี้ก่อน ถูกไหม แล้วค่อยกระจายนิเสธเข้าไปทีละตัวทีละตัวนะคะ เพราะนั้นให้ระวังดีๆนะ อ่ะ เพราะนั้น2อันนี้สมมูลกันไหมคะ สมมูลกันนะคะ ก็ไปเลือกช้อยให้ถูกต้อง ต่อไปข้อ2ค่ะ เจอแบบนี้ โอ้ยก็แปลงเลยอันนี้เนาะ มองไม่ออกทำในวงเล็บก่อนหน้าไปหลัง สมมูลกับ not หน้าก็คือ not Q หลัง ถ้าแล้วเปลี่ยนเป็นหรือ หลังก็คืออะไร R ได้แล้ว ดึงมันลงมา ทำต่อ มองอะไรอีก มองอีกรอบนึง มองอันนี้เป็นหน้าแทนแล้ว ไปหลังกลายเป็นก้อนนี้ทั้งก้อน นิเสธหน้าก็คือนิเสธ P หรือหลังเหมือนเดิมก็คือ not Q หรือ R เหมือนเดิม เสร็จแล้ว อันนี้ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว ไปทำฝั่งนี้ต่อมั่ง ฝั่งนี้เราต้องทำมองอันนี้เป็นหน้าค่ะ ไปหลัง นิเสธหน้าก็ต้องนิเสธทั้งก้อนนี้ ถูกไหมคะ หรือหลังก็คือ R เหมือนเดิม แล้วครูกระจายเนี่ย เวลานิเสธต้องกระจายเข้าไปในวงเล็บทั้งหมด หรือและจะกลายเป็นหรือ Q ก็จะเป็น not Q นะคะ อันนี้หรือ R ทีนี้นักเรียนก็ดูดิเหมือนกันไหม สมมูลกันไหม not P หรือ Q อ่ะดู มันแค่เปลี่ยนกลุ่มเท่านั้นเอง สมมุติหนูเอาวงเล็บออกหมดเลย เอาวงเล็บออกด้วย เหมือนกันไหม เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมมูลกันไหมคะ สมมูลกันค่ะนักเรียน อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ข้อสอบมีประมาณนี้ ใช้ความรู้ประมาณนี้นะคะ คิดว่าขอให้นักเรียนโชคดีใน1ทุ่ม เหลือเวลาสอบอีกแค่เพียงแป๊บเดียว แต่ก็มีเวลานะคะ ขอให้เอาความรู้ที่มีไปทำข้อสอบให้ได้เนาะ ข้อสอบมันก็จะต้องไม่เหมือนที่เราติวเป๊ะหรอกนะคะ แต่มันก็ได้ที่ติวก็คือเราจะได้ความรู้รวบยอดเนาะไปทำข้อสอบ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ